ไม้ปาดจะมาเมื่อไหร่ ทำยังไงถึงจะได้ไม้ปาด มาค่ะ คอลเลกชันวาเลนไทน์มาแล้ว ออกแบบกันอยู่นานเลยนะคะ ว่าจะทำเป็นลายอะไรดี ดูคล้ายกับปีที่แล้วไปหมด ก็เลยตัดสินใจกันว่าใส่เป็น quote ดีกว่า Spread the love spread เนยถั่วกันไปเลยค่ะช่ำๆส่วนสีไม้ปาดเนี่ยเป็นแบบชมพู ชมพูกว่าปีที่แล้วอีกนะ ของจริงสวยมากเลทสามศูนย์สี่เหมือนเดิมนะคะ แข็งแรงทนทาน ใครอยากได้ฟังดีๆ ง่ายๆค่ะช็อปเนยถั่วครบ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น กดไปเลยค่ะรสมัทฉะรสช็อกโกแลตรวมทั้งหมดเลย ก่อนจะชำระเงินเช็คดีๆ ในตะกร้าต้องมีของขวัญนะคะ จะขึ้นแบบนี้ว่าเป็นไม้ปาด ถ้าไม่มีไม่ได้นะคะ ย้ำอีกทีเลย มีจำนวนจำกัดรีบนะไปละบาย เค้กวาเลนไทน์ปีนี้มาแล้วค่ะ มีให้เลือกเยอะมากบอกเลย ก้อนแรกนะคะจะเป็น strawberry shortcake แต่มาในรูปแบบของ box เนาะเหมือนปีก่อนๆก็คือมี crumble ข้างล่าง แล้วก็มีเนื้อ shortcake นะคะ ส่วนไส้ปีนี้จะใส่สตรอเบอรี่สดลงไปด้วย เพราะว่าสตรอเบอรี่ช่วงนี้มันอร่อยมาก แล้วก็ตรงกลางยังมีแยมสตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะคะ เวลากินก็จะได้อร่อยแบบสองแบบเลยค่ะ แล้วแต่ว่าตักกินโดนอะไร แต่อร่อยทุกคำแน่นอน ข้างบนจะ on top ไปด้วยสตรอเบอรี่สดเพิ่มเติมนะวางเรียงๆแบบนี้นะคะ เกาหลีเกาใจ ใครเคยสั่งทุกปีก็น่าจะคุ้นเคยกับรสนี้กันแล้วเนาะ มาต่อกันที่รสต่อไปกันเลย ปีนี้เรามี Black Forest Cake มาให้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่เคยชิมนะคะ ช่วงนี้กลายเป็นเค้กยอดฮิตของร้านเรา base จะเป็นเนื้อช็อกโกแลตเค้กนะคะ วางเชอร์รี่สดแล้วก็บีบวิปครีมลงไป ตรงกลางก็จะใส่ไส้เชอร์รี่ filling ฉ่ำสุดๆ เหมือนกันได้ feel ทั้งสองแบบ ตักเจอเชอร์รี่สดก็อร่อย ตักเจอเชอร์รี่ filling ก็แบบอืมฉ่ำยังไม่จบค่ะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ราดช็อกโกแลตลงไป คือเหมือนมากินที่ร้านเลยค่ะ ดีไม่ดีอร่อยกว่าด้วย เพราะว่ามีเชอร์รี่สดเยอะมาก บีบครีมเล็กน้อย แล้วก็ตกแต่งด้วยเชอร์รี่เต็มๆลูกอีกสองลูกนะคะ เชอร์รี่เราคัดมาลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เลือกแบบสีแดง พอไปถึงทุกคนอ่ะสีมันจะเข้มขึ้นนิดนึง แต่มันก็จะสุกขึ้นแล้วมันก็จะหวานมาก นั่นแหละค่ะ มารับที่ร้านจะใส่กล่องแบบนี้ให้นะคะส่วนถ้าส่งทางไกลจะเป็นกล่องแบบนี้ เราทดลองการส่งกันให้เรียบร้อยแล้ว ทั้งโยนทั้งคว่ำทั้งสไลด์ทั้งตกนะคะเปิดออกมาน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดโอเคกับแบบนี้ก็ต้องจัดละค่ะ ก้อนใหญ่สำหรับรับหน้าร้านด้วย เดี๋ยวเอาวิดีโอมาให้ดูไปละบาย ไปกันต่อกับเค้กวาเลนไทน์ ถ้าแบบ box เค้กมันเล็กเกินไป อยากแสดงความรักแบบจุกๆนะคะ ต้องเจอแบบนี้ อันนี้สั่งได้เฉพาะมารับหน้าร้านที่ขอนแก่นนะ มีสองรสให้เลือกค่ะ อันที่ทำอยู่คือ Black Forest Cake เนื้อเค้กช็อกโกแลตไส้ cherry filling จุกจุกโปะด้วยวิปครีมนะคะ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตกานาชตามสไตล์ Black Forest Cake ของ From Scratch ค่ะยังไม่หมด ปกติเราจะวางเชอร์รี่กันแบบกรุ้มกริ่มใช่ไหมอันนี้ก็คือมาแบบทั้งสวนใครที่แฟนชอบกินเชอร์รี่สดเหมือนดิฉันนะคะ ต้องจัดบอกเลยมันฟินมาก เชอร์รี่ที่คัดมาคือไซส์แบบบุมบามมาก เราสั่งจากบริษัทที่เขานำเข้ามาโดยตรงนะคะ ที่เขาคือมีส่งชาร์ตสีเชอร์รี่มาให้เลือกด้วย ถ้าแดงสดๆจะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าทิ้งไว้สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้วก็จะหวานขึ้นค่ะอ่ะไปกันต่อ ก้อนที่สองเป็น strawberry shortcake นะคะ แต่ว่าไส้ข้างในจะเป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะโปะด้วยวิปครีมสดนะคะ เหตุผลที่เราไม่ใส่สตรอเบอรี่สดเข้าไปในไส้เพราะว่าเดี๋ยวข้างบนมันจะวางสตรอเบอรี่เยอะมาก ถ้าไส้เป็นสตรอเบอรี่สดแล้วก็มีสตรอเบอรี่สดข้างบนอีก ไม่ต้องกินหรอกค่ะเค้กไปกินสตรอเบอรี่เถอะ ล้อเล่น นั่นแหละมันจะได้อร่อยค่ะ balance กันกำลังดี กินคำหนึ่งเจอทั้งแยมเนื้อเค้กครีมสตรอเบอรี่สดฟินมาก มีไซส์ให้เลือก สอง ไซส์นะคะ มีขนาด หนึ่ง ปอนด์แล้วก็ สาม ปอนด์ เลือกได้ตามใจตามสบาย ใส่กล่องแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ แล้วก็มีการ์ดวาเลนไทน์ให้ด้วย ย้ำอีกทีนะคะ นี่รับได้เฉพาะหน้าร้านเวลาทานก็แกะโบแกะพลาสติกออก ตัดก็จะได้ชิ้นแบบนี้เลยสวยมาก น่ากินสุดๆ เก็บไว้ทานแบบ สาม สี่ ห้า วันก็ยังอร่อยนะคะ แฟนรักแน่นอนไปแล้วค่ะ bye Happy Valentine's Day ล่วงหน้าหนึ่งวัน เพราะสำหรับที่ From Scratch นั้น Valentine's Day ของเราเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ ใครได้รับเค้กแล้วบ้าง มาเล่าให้ฟังนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ สี่ ที่เราทำเค้ก Valentine แบบนี้ส่งต่างจังหวัด ด้วยความที่มันเป็นเค้ก box เนาะ ดูเหมือนจะทำง่ายใช่ไหมแค่ตัดเค้กวางสตรอเบอรี่บีบครีมปุ๊บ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 เสร็จ ปีแรกรับออเดอร์กันเพลินๆค่ะวันละ สองร้อย กว่ากล่อง ต่อกัน สี่ วัน เกือบร้องไห้ทุกคน แล้วแบบด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะ รับแบบ customize เขียนหน้าข้อความเค้กอะแต่ละกล่องไม่เหมือนกันสักข้อความเลยค่ะ เกือบส่งไม่ทันคือจะร้องไห้จริงๆนะ ปีหลังๆก็ประสบการณ์เริ่มมากขึ้นนะคะ วางแผนได้ดีขึ้น เดี๋ยวนี้ชิลแล้วค่ะ น้องๆห้องเค้กเก่งมาก น่ากินสุดๆ Happy Valentine นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนหวังว่าเค้กจะอร่อย ใครซื้อไปให้แฟนขอให้แฟนรักแฟนหลง ใครซื้อไปกินเองขอให้เจอแฟนเร็วๆ ไปแล้วค่ะ bye